สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วถึงเดือนกันอีกแล้วนะคะก็เป็นเวลาที่แบบเฮ้ยมันเร็วเนาะเดือนเดือนหนึ่งค่ะก็เลยจะเอามาพูดถึงกันให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการสาวเลียเฮ้ยเสียเวลานะจ๊ะก็นั่นแหละมาเริ่มกันที่ SKincare ก่อนโฟมล้างหน้าก่อนเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะคะเป็น Nivea Makeup Starter นะคะอันนี้เป็นแบบโฟมนะสำหรับตัวโฟมนะเพราะว่าตัวอื่นก็ยังไม่ได้ test เลยแต่สำหรับตัวโฟมคือ โฟมเนื้อโฟมมันเป็นแบบสีเขียวๆอันนี้อันนี้เป็นสูตรสีม่วงอะเนี่ยเป็นตรงนี้เป็นสีม่วงเป็นสูตรสำหรับผิวแต่งหน้าบ่อยเป็นสิวนะคือมันเย็นอะเวลาล้างหน้าแล้วมันเย็นมันไม่ตึงเอียดเอียดก็คือมันโอเคสำหรับแก้วคือแล้วใช้แล้วมันก็โอเคนะคะอันนี้คือใช้มาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบแล้วก็ราคาไม่ได้แพงมากนะคะก็เลยแบบเฮ้ยถ้าหมดแล้วเราก็ซื้อเองได้นะคะก็เลยเออใช้แล้วชอบจริงๆนะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะก็มาต่อกันที่ SKincare นะคะก็ก็จริงๆแล้วนะคะก็ใช้เจ้าตัว Nivea ที่เออใช้แล้วชอบเดือนที่แล้วอยู่นะคะแต่ว่ามีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งคือทาก่อนทาเจ้าตัว Nivea ตัวนั้นนะคะก็คือนี่เลยก็จะได้ยินเสียงก่อสร้างหน่อยนะนี่เลยนะคะอันนี้เป็นของ It's Skin นะคะเป็นอันนี้มันเป็นผสมคอลลาเจนเขียนว่า Power สิบ Formula Co Effector นะคะก็คือแบบดูแลผิวอะไรเงี้ยข้างหลังมันเป็นเกาหลีหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าช่วยเรื่องอะไรแต่พอใช้แล้วรู้สึกว่าเออหน้าเราดีขึ้นหน้าเราใสๆอะไรเงี้ยก็คือแบบใช้หลายอย่างแต่ว่าตัวนี้คือเป็นหนึ่งที่เปิดออกมาและใช้แล้วมันชอบนะคะคือเนี่ยมันจะเป็นหลอดเงี้ยเวลาเราใช้ก็คือกดกดบีบตรงนี้มาปุ๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะได้มาแล้วเห็นกันไหมว่ามันมาประมาณนี้แล้วก็คือเอามาใช้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองแล้วก็ใช้ เช้าเย็นคือรู้สึกว่ามันดีนะคืออ่าแล้วก็มาต่อกันที่ผมก่อนแล้วค่อยไป Makeup เนาะมาต่อกันที่ผมนะคะก็จะมีสองตัวด้วยกันตัวแรกอันนี้เลยอันนี้เป็น Lisse Smooth Hair Cocktail นะคะกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากก็ใช้ยังไม่เยอะอะแต่รู้สึกว่าผมมันนิ่มดีนะคะก็อันนี้คือสระแล้วผมยังไม่แห้งเลยคิดดูดิ ก็ฉีดๆไปแล้วด้วยแหละคือกลิ่นมันหอมแบบ หอมแบบหอมอ่อนๆหอมไม่ฉุนมากนะคะอันนี้เออใช้ดีแล้วก็ใช้แล้วรู้สึกชอบนะคะก็พูดสั้นๆเพราะว่ามันชอบก็ส่วนเรื่องผมแก้วคือไม่ได้สนใจอะไรมากว่าแบบผมมันทำให้ผมอะไรแต่คือใช้แล้วมันรู้สึกชอบก็เลยเอามาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้เป็น Essential Damage Care นะคะเป็น Ultra Honey Hair and Shea Butter คือใช้หมักผมแล้วผมนิ่มดีก็เลยเอามาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบแล้วก็ใช้ได้นานนะคะคือเนี่ยใช้ไป สองสาม ครั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลิศจริงนะสำหรับเดือนนี้ก็คือ สองสาม ครั้งนี่ถือว่าใช้บ่อยนะสำหรับการหมักผมของแก้วเพราะว่าแก้วไม่ค่อยได้สระผมนะเอาจริงๆคือแบบเออนานสระทีอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นแหละเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะจ๊ะมาค่ะเรามาต่อกันที่สิ่งที่สาวๆอยากรู้กันก็คือ Makeup เออเราจะพูดเร็วๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็จะมีเยอะเรามาที่ base makeup กันก่อน base เราก็จะมีสองตัวนี้คือมันเป็นตัวเดิมแหละเออใช้บ่อยในเดือนนี้มันทำให้หน้าแบบดูดีนะคะหน้าโอเคก็ตัวนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบของใครหลายๆคนอยู่แล้วแล้วก็รวมถึงแก้วด้วยอันนี้เป็น Revlon Color Stay หรือ Revlon ฝาดำนั่นเองที่แบบหลายคนรู้จักแก้วใช้เบอร์สามร้อย Golden Base ใช้นานมากซื้อมานานมากแล้วนะคะก็ใช้ดีใช้โอเคแล้วคือค้นพบว่ามันผสมคู่กันแล้วมัน โอเคมากเลยนะคะโอเคมากเลยค่ะก็คือผสมอันนี้คือเคยมี how to ไปแล้วว่าแบบใช้อันนี้แล้วก็อันนี้มาหยดหนึ่งแล้วมันน่าจะให้แบบเนี้ยหน้ามันจะเงาเงาฉ่ำๆแต่คือไม่ถึงขั้นมันเพราะว่าแก้วเป็นสาวแบบค่อนข้างผิวมันไงใช้อันนี้ในปริมาณนิดหนึ่งแล้วก็ตัวนี้อ่ะลืมบอกว่าอันนี้เป็นของ Skin Food นะคะเป็น base มะนาวอ่ะอืมเขาเรียกกันว่า base มะนาวมันจะเป็น สีออกแบบทองทองเนี่ยคือแบบมันเป็นเนี่ยเอามาจิ้มนิดนึงแล้วก็ผสมกับรองพื้นนะพอรวมกันแล้วมันใช้ดีก็เลยแบบใช้แล้วชอบก็เดือนนี้ก็ใช้แบบใช้บ่อยมากนะคะแล้วก็ติดทนเครื่องสำอางติดทนมากขึ้นนะคะก็เลยเป็นอะไรที่ใช้แล้วชอบต่อมาอันนี้ก็จะมากันที่คิ้วกันก่อนนะคะคิ้วก็มีของใหม่แล้วแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดิมนั่นก็คือ Mistine ทรี ดี นั่นเองอันนี้หลายคนก็อาจจะยังไม่เห็นว่าเฮ้ยแก้วเคยใช้หรอเออเพิ่งซื้อมาแล้วมันก็โอเคราคามันถูกนะคะก็อันนี้เป็นออกใหม่ที่พี่พลอยเชิงมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะก็อันนี้แก้วซื้อเป็นเบอร์ศูนย์สามเป็นสีสีดำเทานะแต่ว่าจริงๆแล้วอยากได้สีน้ำตาลเข้มแต่คือมันหมดไงแล้วเราก็แบบอยากลองก็เลยซื้อมาแต่ว่าเนี่ยที่เขียนอยู่มันก็แบบเข้ากับสีผมได้โอเคนะคะมันก็จะดำๆนี่ก็จะเป็นแบบดินสอมาให้ หมุนตรงกลางก็จะเป็นแบบไว้แบบปัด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 นิดนึงนะ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายแก้วไม่ได้ลองเลยอะเพราะว่าหลายคนแบบบอกมาว่ามันไม่โอเคแก้วก็คือยังไม่กล้าลองแบบเวลาแก้วแต่งหน้าคือก็ออกไปข้างนอกเลยก็เลยยังไม่ลองนะแต่ว่ามันมาด้วยมันก็ครบอะคือแบบถูกมากซื้อเก้าสิบห้าบาทนะแต่ว่า EVEANDBOY รู้สึกจะเจ็ดสิบเก้าบาทเห็นหลายคนมาเม้นแบบแก้วบอกว่าแก้วซื้อมาเก้าสิบห้าหลายคนบอกเฮ้ยซื้อมาเจ็ดสิบเก้ามาทับถมกันแบบอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบเฮ้ยไม่เป็นไรแต่ว่ามันก็ไม่ถึงร้อยมันโอเคมากมันใช้ดีก็เดี๋ยวจะไปซื้อสีน้ำตาลเข้มมาอีกต่อมามาที่นี่เลยแก้มแก้มเห็นไหมวันนี้ทำไมแก้มแบบเฮ้ยเหมือนสาวบ่มแดดคือหลงรักนางมากปัดทุกวันนะคะสำหรับตัวนี้อันนี้เป็นของ Oriental Princess มันจะเป็นสีนี้นะคะเป็นสีส้มแล้วก็มีตัวสีน้ำตาลคือเวลาแก้วปัดก็คือปัดสีส้มเยอะหน่อยแล้วก็แอบโฉบโฉบมาทางสีน้ำตาลแล้วก็ปัดนะมันก็จะได้ลุคแบบนี้แหละคือแบบ ดูแบบ ดูแบบ ใช้แล้วชอบจริงๆ คือแบบใช้โอเคมากเลยนะคะ ก็ปัดทุกวันเลยช่วงนี้ ปกติไม่ชอบบัตรสีส้มนะ ส่วนใหญ่จะแบบทาสีชมพู แต่ว่าอันนี้คือมันแบบเป็นข้อยกเว้นสำหรับแก้วคือใช้ดี แล้วก็ถ้าดีคู่กันคือแปรงอันนี้เพิ่งค้นพบ เออได้มาสักพักแล้วแต่ไม่ได้ลองใช้นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบนี่นะคะ ก็เป็นของโลล่านะ คือแปรงมันนิ่มมาก แล้วเวลาปัดอย่างเงี้ยเราจะแบบปัดได้โอเคมาก แล้วมันก็แบบนิ่มอ่ะ คือชอบมาก แล้วแบบรวมกันใช้แล้วดี แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบมันต้องมาคู่กัน เกิดมาคู่กัน นั่นเอง ก็อันนี้ใช้แล้วชอบนานแล้วแหละ อันนี้เป็นของ Etude House นะคะ เป็น Secret Bean Highlighter นะคะ ก็มันก็จะเป็นแบบเนี่ยไฮไลท์ช่วงแบบนี้ก็คือพอแก้วปัด ปัดอย่างนี้เสร็จใช่ไหมก็จิ้มจิ้มมาก็ทับอีกที มันก็จะทำให้หน้าเงา แล้วก็มันไปโดยธรรมชาตินะคะ ก็เป็นเซตที่มันต้องมาคู่กันนะคะสำหรับสามเซตนี้สำหรับเดือนนี้คือใช้บ่อยมาก แล้วก็เป็นอะไรที่ชอบจริงๆ แล้วก็ love มากนะคะ ส่วนต่อมาแล้วอย่างสุดท้ายแล้วสำหรับ Makeup เป็นอะไรที่มันต้องมาคู่กันนะคะ อย่างแรกจะเป็น Etude House เป็น tint แบบนี้นะคะ ที่ใช้แล้วชอบอันนี้น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์สองนะเป็นสีแดงๆหน่อย ก็คือทาข้างในปาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มาคู่กันนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย แม็กนะคะ อันนี้จะเป็นสี Angel นะคะ ก็เป็น เอ ยี่สิบสาม เป็นสีแบบชมพูแบบเนี้ย ตัวเนี้ยคือแบบชอบเอามาแบบใช้ด้วยกัน เพราะทาอันนี้ แล้วก็เนี่ยทาแบบเนี้ย แล้วก็ทา ทาสีนี้กบเข้าไป เออใช้แล้วชอบทั้งคู่เลยนะคะสำหรับตัวนี้ ก็มาต่อกันที่เสื้อผ้านะคะ ตัวนี้นั่นเองที่ใส่อยู่ เป็นเสื้อที่ใส่แล้วชอบมากใส่สบายนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อแบบพองๆแบบนี้แล้วก็เว้าแขนนะคะ ก็เพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็ใส่แล้วก็ชอบมากๆเลย คือแบบแก้วก็ใส่ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วนะคะ ก็ใส่ไปงาน ไม่ได้ใส่ไปงานใส่ไปเดิน Green Light Society Market ก็คือตลาดนัดสีเขียวที่เอ่อธัญญาพาร์คนั่นเองก็ไปกับมุ้ยนะ หลายคนถ้าติดตาม vlog กันก็คงจะเห็นนะคะ ก็ใครที่ชอบดู vlog ก็เออไปอีก channel หนึ่งได้นะคะสำหรับ KaewVlog ก็ฝากด้วยเนาะก็จะเป็นแบบ vlog ที่แบบเอ้ยเราไปไหนกันแล้วแบบแก้วก็ชอบถ่ายอะไรเงี้ยแบบถือถ่ายแบบเฮ้ยตอนนี้นะคะแก้วอยู่ที่นี่นะคะอะไรอย่างงี้เหมือน Socialcam นะคะ ตัดต่อให้ดูง่ายดูสะดวกนะคะ ก็ไปติดตามกันได้นะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับ vlog ของแก้วนะคะอ่ะแล้วก็ต่อมาอีกอย่างหนึ่งที่มาคู่กันแล้วแบบใส่ไปงานกีฬาสีจีบันแล้วมันไม่กัดมัน the best นี่เลยนะคะ ขอโชว์นิดนึงอันนี้เป็นรองเท้าสีม่วง เพราะว่ากีฬาสีจีบันแก้วอยู่สีม่วงนะคะ ก็เลยไปแบบไปหารองเท้าที่มันเป็นสีพาสเทลนี่เล็บยังทาสีเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นได้คู่นี้มานะคะจากเทสโก้โลตัสนั่นเองก็คู่ละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทอะแกคือมันไม่กัดแล้วแบบใส่แล้วดีมากราคาถูกนะคะ ก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ ใส่แล้วชอบแล้วก็ปิ๊งปังเลยนะคะค่ะก็มาถึงเอ่อซีรีส์หรือว่าละครที่ชอบดูประจำเดือนนี้นะคะเดือนนี้นะคะตัดซีรีส์ออกไปนะคะเพราะว่าแก้วยังไม่ได้เริ่มดูซีรีส์เลยมันก็ไม่เชิงยุ่งนะแต่คือมันไม่มีเรื่องอะไรที่พระเอกโดนใจเราไงช่วงนี้ก็คือแบบยังหยุดไว้ก่อนแต่ว่ามีละครที่ชอบดูนะคะก็จะมีละครที่ชอบดูนะคะสองเรื่องด้วยกันนะตอนนี้ก็เรื่องลากบุญจริงแก้วขอบอกว่าแก้วไม่ดูหนังที่เกี่ยวกับผีคือแบบไม่ค่อยดูดูแล้วแบบหนังละครหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับผีๆนะคะเพราะว่ากลัวแต่คืออันเนี้ยที่ดูเพราะอะไรชอบพี่วุ้นเส้นนะคะแต่คือแบบเอ้ยเนื้อเรื่องมันโอเคแล้วแบบถ่ายภาพภาพมันแบบดีอะคือแบบมันมีหลายมุมแล้วแบบมันแบบมันต่างจากละครทั่วไปนะสำหรับแก้วคือภาพแล้วก็อะไรเงี้ยมันแปลกๆนางเอกเหมือนโคนันเลยอะแบบสืบให้ว่าใครเป็นคนฆ่าอะไรเงี้ยนะเอออะไรเงี้ยคือแบบชอบนะคะลากบุญแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นนะคะรอยฝันตะวันเดือดนั่นเองที่มีมาริโอกับแต้วเป็นพระเอกนางเอกก็ตอนแรกดูเพราะว่าณเดชน์ยาย่าแต้วกับมาริโอมาเคนะคะคือแบบดูแล้วมันก็ฟินดีนะคะแล้วพูดญี่ปุ่นบ้างพูดไทยบ้างนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันคือญี่ปุ่นตรงๆหรือว่าคนไทยทุกคนย้ายไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็มีญี่ปุ่นบางคนเอ๊ะงงนะคะก็นั่นแหละคือดูแล้วมันก็ผ่อนคลายดูแล้วมันก็โอเคนะคะเท่ดีนะจ๊ะก็น่ารักดีก็เลยชอบนะส่วนเพลงนะคะประจำเดือนนี้ที่ชอบก็จะเป็นเพลงเกาหลีอีกเดือนที่แล้วเป็นเพลงไทยใช่ไหมของพี่ลีเดียแต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเพลงเกาหลีเพลงชื่อว่า Falling in Love
그댈 바라보는 이 순간 사랑에 빠지는 이 순간 어떡하죠?
แบบบังเอิญเปิดไปเจอไงแล้วฟังแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายแล้วมันรู้สึกแบบแบ๊วแบ๊วใสๆอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์เรานะก็เลยแบบฟังแล้วก็ชอบนะคะจริงๆแล้วฟังมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าเดือนนี้ฟังบ่อยแล้วก็โหลดมาไว้ในโทรศัพท์ค่ะก็หมดกันไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่ใช้แล้วชอบแล้วก็ของเพลงหนังนู่นนี่นั่นนะคะที่ชอบประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะแบบสนุกนะคะแล้วก็เออฟังแก้วเมาส์มอยเพลินนะคะก็เป็นสิ่งที่ใช้บ่อยแล้วก็ใช้ประจำแล้วก็ใช้ปุ๊บแล้วรู้สึกว่าใช้โอเคก็เลยแบบเอามาเป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะให้กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปนะแล้วก็สำหรับใครที่ชอบดู vlog นะคะหรือไม่แบบชอบดูไดอารี่อย่างเงี้ยก็คือแก้วทำมันเป็นในรูปแบบ vlog นะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะก็ลิงก์ทุกอย่างจะให้ไว้ที่ description box ข้างล่างนี้นะคะอย่าลืมเข้ามากด subscribe กันนะคะก็วันนี้ลากันไปเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย